เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ได้จัดพิธีทอดกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถาปนาศูนย์สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมระดับชาติ และพิธีบูชาดวงแก้วกายสิทธิ์ของพระเทพญาณมหามุนี โดยในงานวันทอดกฐินในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาดอกเตอร์สมชายฐานะวุโธ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พิธีในภาคสายเริ่มด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันกลั่นกายใจให้ใส ประคองใจให้หยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จากนั้นจึงได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม และกัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกัลยาณมิตรลาวัลย์จิระพัฒนกุล และกัลยาณมิตรเพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลก ซึ่งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ก็ได้เคลื่อนขบวนมาจากชั้นหนึ่งของสภาธรรมทายาท แล้วเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากจากนั้นจึงเป็นริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของประธานทอดกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลกในวันนี้ คือกัลยาณมิตรพิสมัยเรืองลักษณ์ลิขิต และกัลยาณมิตรมนัสสิทธิ์ชัยรุ่งเรือง นับเป็นริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรที่งดงาม และสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้อัญเชิญเอง รวมไปถึงสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ ที่แสดงออกด้วยรอยยิ้มที่ปลื้มในบุญกันทุกคน ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรบรรพตเรืองรักลิขิต และกัลยาณมิตรมนัสสิทธิ์ชัยรุ่งเรือง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และคณะประธานกฐินที่นำโดยกัลยาณมิตรพิสมัยเรืองรักลิขิต ได้น้อมประเคนผ้าไตรกฐินแด่ภิกษุผู้เถระ จากนั้นตัวแทนคณะสงฆ์ได้กล่าวอุปโลกกฐิน ลำดับต่อมากัลยาณมิตรสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจ ได้ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายหอฉัน กัลยาณมิตรณพรสุนทรจิตเจริญ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายหมู่กุฏิสามเณร เจ็ดสิบสอง ปี พระภาวนาวิริยคุณ ต่อมาเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ลำดับต่อมา พิธีบูชาดวงแก้วกายสิทธิ์ของพระเทพญาณมหามุนี โดยประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตและนำบูชาดวงแก้วกายสิทธิ์ของพระเทพญาณมหามุนี ซึ่งบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และงดงามยิ่ง ต่อมาคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญจึงได้พร้อมเพรียงกันบูชาดวงแก้วกายสิทธิ์ ด้วยความเคารพและเทิดทูนบูชายิ่ง จากนั้นประธานสงฆ์ได้เมตตาแสดงธรรมและให้พร เป็นอันเสร็จพิธีทอดกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสถาปนาศูนย์สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมระดับชาติ และพิธีบูชาดวงแก้วกายสิทธิ์ของพระเทพญาณมหามุนีอย่างสมบูรณ์ นับเป็นมหากาลทานที่ยิ่งใหญ่ และสร้างความปลาบปลื้มปิติใจให้กับสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง และยิ่งสร้างความประทับใจและอิ่มเอมในบุญยิ่งขึ้น ที่ได้ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งที่จะขยายศูนย์สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมระดับชาติ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างศีลธรรมให้เกิดขึ้นทั่วโลกต่อไป
Roses come from where we will never.